สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนในช่วงเช้าๆกันด้วยนะครับ แบบนี้น่าจะยาวเลยครับเยอเคเรสเคลื่อนไหวแล้วครับขู่กลับประธานสปอร์ติ้งลิสบอนครับกลืนน้ำลายตัวเองทำไมนะครับ วิกเตอร์เยอเคเรสหัวหอกเป้าหมายของแมนยูแล้วก็อาร์นอนครับเป้าหมายของหลายๆทีมนะครับ ได้ออกแถลงการเกี่ยวกับการย้ายทีมท่ามกลางกระแสดราม่าล่าสุดเนาะ เยอเคเรสนะครับผมได้ออกมาเป็น ประเด็นนะครับแล้วก็พูดเลยเปิดปากพูดเองนะครับ ประเด็นร้อนเรื่องการย้ายทีมของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ภายหลังเฟเดโกวารันดาสประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนออกมาให้สัมภาษณ์แบบจัดหนัก ไปเมื่อวันก่อนนะ เรื่องราวการย้ายทีมของเยอเคเรสพลิกไปพลิกมาครับหลังจากวารันดาสวิจารณ์เอเย่นของดาวยิงรายนี้อย่างเผ็ดร้อนเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ประธานสปอร์ติ้งครับปฏิเสธรายงานที่บอกว่าสโมสรตกลงจะปล่อยโยเคเรสในราคาต่ำเพียงห้าสิบเจ็ดล้านปอนด์ก็ราวๆหกสิบเจ็ดล้านยูโรครับโดยเขายืนยันว่าแม้สโมสรจะไม่เรียกค่าฉีกสัญญาเต็มจำนวนที่แปดสิบห้าล้านปอนด์ แต่ก็ไม่ได้ตกลงเรื่องค่าตัวล่วงหน้ากับเอเย่นอย่างซันติกายานะระหว่างการเจรจาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว วารันดาสยังกล่าวอีกว่าโยเคเรสจะไม่ถูกขายในราคาที่ตกเป็นข่าวพร้อมส่งสัญญาณถึงสโมสรที่สนใจให้ยื่นข้อเสนอที่สูงกว่านี้ถึงจะยอมปล่อย นั่นก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับโยเคเรสอย่างมากกับการที่สโมสรพยายามผิดข้อตกลงด้วยวาจาที่เคยให้ไว้เรื่องค่าตัวปล่อยตัว มีข่าวว่าโยเคเรสบอกกับสปอร์ติ้งว่าเขาจะไม่ลงเล่นให้สโมสรอีกแล้วเนื่องจากรู้สึกว่าถูกไม่ให้เกียรติและอาจจะถึงขั้นประท้วงเพื่อบีบให้ทีมเนี่ยยอมปล่อยตัว ล่าสุดครับโยเคเรสดูเหมือนจะออกมาตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดียด้วยการแถลงการในเชิงเตือนภัยหรือเป็นในซึ่งเพิ่มกระแสความร้อนแรงให้กับข่าวลือย้ายทีมเข้าไปอีกนะครับ โยเคเรสเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story ครับด้วยข้อความสั้นๆบอกว่า ตอนนี้มีการพูดคุยกันมากมายซึ่งส่วนใหญ่ไม่เป็นความจริงผมจะพูดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับ โยเคเรสเองนะครับ ได้กลายเป็นหนึ่งในดาวยิงที่อันตรายที่สุดในยุโรปนับตั้งแต่ย้ายจากอังกฤษไปอยู่กับสปอร์ติ้งเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โยเคเรสทำประตูไปถึง เก้าสิบเจ็ด ลูกจาก หนึ่งร้อยสอง นัดที่ลงเล่นให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากช่วงที่รูเบน อโมริมเฮดโค้ชคนปัจจุบันของแมนยูนั้นคุมทีมอยู่ มีรายงานบอกว่าโยเคเรสอยู่ในลิสต์เป้าหมายลำดับต้นๆของอโมริมรวมถึงโอซิมเฮนแล้วก็ชองฟิลิปมาเตต้าแล้วก็ฮูโก้เอกิติเก้ ยังไงก็ตามนะครับหลังจากที่เขาทำผลงานสุดยอดเนี่ยยิงไป ห้าสิบสี่ ประตูจาก ห้าสิบสอง นัดในฤดูกาลที่ผ่านมาสปอร์ติ้งก็แสดงท่าทีชัดเจนว่าพวกเขาจะยอมปล่อยตัวก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อกับค่าตัวที่ตั้งไว้เท่านั้น น่าจะยังไม่จบนะครับน่าจะยาวเคลื่อนไหวขู่กลับนะ ประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนกลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นของแมนซิตี้ฉลุยครับตกลงจ่าย สิบสอง ล้านปอนด์ครับคว้าตัวนีปันนะครับ สำหรับแมนซิตี้ครับได้บรรลุข้อตกลงเรียบร้อยสำหรับการคว้าสแวนนีปันกองกลางดาวรุ่งเทพ เอฟ เอ็ม ของโรเซนบอร์กด้วยค่าตัว สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นะก็มาละ ดาวเตะวัย สิบแปด ปีผ่านการเป็นข่าวกับหลายสโมสรรวมถึงอาร์นอลแล้วก็แอสตันวิลล่าในช่วงตลาดซื้อขายมกราคมแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายทีม ยังไงก็ตามครับมาซัมเมอร์นี้แมนซิตี้เป็นทีมที่เดินหน้าเข้าไปติดต่อคว้าตัวนีปันที่เอามาร่วมทีมนะและพวกเขาก็ตกลงกับโรเซนบอร์กได้อย่างรวดเร็วนะครับ แมนซิตี้เนี่ยจะจ่ายค่าตัวนักเตะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์โดยไม่มีการใส่ add-on หรือเงื่อนไขจ่ายค่าตัวเพิ่มเติมใดๆทั้งนั้นสแวนนีปันครับจะเซ็นสัญญากับแมนซิตี้จนถึงปี สองพันสามสิบ และคาดว่าเขาจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมในแบบยืมตัวเพื่อไปหาโอกาสลงสนามพัฒนาฝีเท้า เขาผ่านการลงสนามกับโรเซนบอร์กไปทั้งหมด เจ็ดสิบ นัดยิงได้ สิบสี่ ประตูทำได้ สิบเอ็ด แอสซิสต์นับตั้งแต่ย้ายมาซบในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นิปันเนี่ยยังเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแดนกลางไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรุกหรือแม้แต่การเล่นกองหน้า นอกจากนี้เขายังผ่านการเล่นให้กับทีมชาตินอร์เวย์ชุดเยาวชนไล่ตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปจนถึงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ เรียบร้อยครับล่าสุดทางด้านของเควินเดอบรอยน์นะครับ confirm แล้วครับโอ้โหไม่มีค่าตัวนะครับ นาโปลีก็เช็คบิลคว้าตัวเควินเดอบรอยน์เรียบร้อยนะครับ playmaker ตัวเก่งจากแมนซิตี้มาร่วมทีมเรียบร้อยในแบบไม่มีค่าตัว เดอบรอยน์ต้องมองหาสโมสรใหม่ในซัมเมอร์นี้หลังแมนซิตี้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเขา เพราะว่าสัญญาหมดเดือนมิถุนายนนี้แหละครับ เขาผ่านการเป็นข่าวกับหลายทีมเหมือนกันนะโดยเฉพาะในเมเจอร์ลีกแล้วก็มีการพูดคุยเกิดขึ้นอย่าง มากเลยหนาหูนะครับถึงอย่างไรก็ตามนาโปลีกลายเป็นทีมที่คว้าตัวเดอบรอยน์ไปร่วมทีม แล้วหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติเบลเยียมครับเดอบรอยน์ก็เดินทางมาถึงอิตาลีวันนี้เพื่อตรวจร่างกายและเซ็นสัญญากับนาโปลี ดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีเดอบรอยน์จะรดปากกาเซ็นสัญญากับนาโปลีสองปีพ่วงด้วยออปชั่นขยายเพิ่มอีกปีหนึ่งเรื่องเป็นการย้ายแบบไม่มีค่าตัวเพราะหมดสัญญากับแมนซิตี้ เควินเดอบรอยน์นะครับผมกวาดความสำเร็จมาอย่างมากมายตลอดการแข่งกับแมนซิตี้นับตั้งแต่ย้ายร่วมทีมในปี สองพันสิบห้า ด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ เขาผ่านการลงสนามให้กับแมนซิตี้ไปทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยยี่สิบสอง นัดพร้อมกับทำได้ หนึ่งร้อยแปด ประตูอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์ลีกเนี่ย หก สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย ลีกคัพ ห้า สมัย แชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ แล้วก็แชมป์สโมสรโลกอีกอย่างละหนึ่งสมัยนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยสำหรับเดอบรอยน์เสร็จนาโปลี แล้วก็ โทมัสแฟรงค์นะครับเริ่มบทใหม่สเปอร์แต่งตั้งโทมัสแฟรงค์ครับกุมบังเหียนถึงปี สองพันยี่สิบแป ด ล่าสุดครับไก่เจทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับประกาศแต่งตั้งโทมัสแฟรงค์เป็นเฮดโค้ชคนใหม่ โดยเซ็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด รายงานก็บอกว่าสเปอร์ต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับเบรนท์ฟอร์ดประมาณ สิบ ล้านปอนด์สำหรับการดึงกุนซือวัย ห้าสิบเอ็ด ปีชาวเดนมาร์กรายนี้มาทำหน้าที่แทนอังเก้โปสเตโกกูที่เพิ่งถูกปลดนะครับ แม้จะพาทีมคว้าแชมป์แรกในรอบ สิบเจ็ด ปีแต่ผลงานในพรีเมียร์ลีกกลับน่าผิดหวัง โดยจบฤดูกาลอันดับ สิบเจ็ด สำหรับสเปอร์ครับ โทมัสแฟรงค์ถือว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของสเปอร์หลังจากที่เขาพาเบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพมาเล่นในพรีเมียร์ลีกและสามารถพาทีมเนี่ยยืนระยะในลีกสูงสุดได้อย่างแข็งแกร่งตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีสเปอร์ครับออกแถลงการยืนยันแต่งตั้งโดยระบุว่า สโมสรมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ตัวโทมัสแฟรงค์มาร่วมงาน โทมัสมีประสบการณ์มากมายในวงการฟุตบอลอังกฤษโดยเขาเริ่มงานกับเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และกลายเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่อยู่คุมทีมยาวนานที่สุดในพรีเมียร์ลีก ระหว่างช่วงเวลานั้นเขาได้เปลี่ยนแปลงสโมสรอย่างสิ้นเชิงได้พาทีมเลื่อนชั้นและสร้างผลงานที่เกินเกินความคาดหมายได้อย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นครับทีมงานของแฟรงค์ที่ตามมาร่วมงานกับเขาที่สเปอร์ครับมีทั้งโค้ชทีมชุดใหญ่จัสตินโคเคนหัวหน้าฝ่ายฟิตเนสทีมชุดใหญ่คริสแฮมคริส คริสแฮสลัมนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ทีมชุดใหญ่อย่างโจนิวตัน โดยโคเคนนะครับยังเคยร่วมงานทีมของโทมัสทูเคิลในการทำงานที่ทีมชาติอังกฤษเมื่อต้นปีนี้ควบคู่กับบทบาทในสโมสรนะครับ ทอตแนมเองครับยังระบุเพิ่มเติมว่าอันเดรสจอสันนะครับจากแมนยูเนี่ยจะเข้ามาร่วมเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชุดใหญ่อีกคนหนึ่งด้วยนะครับผม เรียบร้อยนะครับสร้างเรียบร้อยแล้วครั้งใหม่นะครับ ก็ถือว่า ประกาศว่าจะเอาโทมัสแฟรงค์มาคุมเริ่มต้นบทใหม่สเปอร์แต่งตั้งแฟรงค์กุมบังเหียนนะครับ เซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด รอดูว่าจะเป็นยังไงนะ ขอบคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารในช่วงเช้าครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องเอามาอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆครับจัดไปให้วัยรุ่น